เด็กสาวบ้านนอกต่อเรือชีวิตออกจากนาบ่ฮู้ว่าลมแห่งโชคชะตา สิพัดสิพาไปจังใด น้อ จากนาลาดินก้มกราบลงดินกราบลาแม่พ่อหยิบดินใส่หัวแล้วก้าวต่อ ผ่านตมโบกมืออาลัย อยากเย็นแสนเข็ญชีวิตลำเค็ญคนพเนจรสู่กรุงเทพมหานครเวทีสู้อยู่กลางเมืองไทย สาวเล่าตัวน้อยตาพาตาพลอยจากบ้านมาไกล หวังแค่เงินสักก้อนกลับไป ให้คนทางบ้านอยู่ดีกินดี อยู่ในความฝัน มีบ้านงามหนึ่งหลัง รถจักรหนึ่งคันแต่ฟัง ให้แม่พ่อเป็นพ่อได้ขี่ เหนื่อยยากกว่าท้อเพื่อมันรอต้องทำให้ดี มีแอบร้องไห้ เมื่อเจ้านายด่าซ้ำยังยีแต่ยังเป็นลูกอย่างที่ เพื่อรอฝันคืนเมื่อบ้านเฮา สาวลาวคนนี้จะสู้พักดีเพื่อคนข้างหลัง ลำบากสำใด ก็ตามสร้างทุกสิ่งที่หวังต้องบ่สูญเปล่า หากคือฝันไว้บ่โดนคงได้คืนเมื่อบ้านเฮา บอกกับใจสู้เด้อสาวลาวให้สมหอบเอาฝันคำโค้งมา อยู่ในความฝัน มีบ้าน หนึ่งหลัง รถจักรหนึ่งคันแต่วัง
ก็เราจะให้น้ำ อย่าว่าเลยเอาไว้ผมก็สิให้นำ
ลาวคนนี้จะสู้ภักดีเพื่อคนข้างหลัง ลำบากส่ำใด ก็ตามสร้างทุกสิ่งที่หวังต้องบ่สูญเปล่า หากเธอพังไว้หวังโดนคงได้คืนเมื่อบ้านเฮา บอกกับใจสู้เด้อสาวลาวให้สมหอบเอาฝันข้ามโขงมา
รับรู้แล้วล่ะแม่เอ้ย
ขนคิงลุก น้ำตาก็สิไหลนำเพิ่นแล้วผมก็ได้ ขนคิงผมลุกอาจารย์ ขนคิงผมลุกผมก็อดให้นำบ่ได้
เป็นยังไง
โอ้ยลาหน่อยเอ้ย
เป็นยังไง
อากาศก็
เป็นอะไร
เป็นจังใดดีใจหลายบ่
อาจารย์พูดน้ำตาก็ ย่อยออกมากันนะครับตอนนี้ ทุกคนครับ ทุกคนครับ
ตื้นใจเนาะ
ครับ โอ้ฝันข้ามโขง
ฮักว่าเป็นลูกละบ่
พี่ตู้ไปบอก
ดีใจหลายแม่นบ่
จ้า
ลำให้ฟังเด้ออยากฟังลำบ่มีผู้ลำให้ฟังโดนแล้ว แต่มันสิดีใจนะแม่ลูกดังเป็น
กระโดด
สิบล้านวิวเด้อร้อยล้านวิวเด้อแม่เด้อ
อืมสาวเพิ่นนี้นี่เนาะ
บ่ก็สิก็สิบอก
โอ้ แม่
เราดีใจ โอ้ดีใจหลาย
แม่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็สิรับรู้แล้วล่ะ
ดีใจ
แม่นดีใจรับรู้แล้ว
แม่น อืม อืม มารับทราบแล้วเด้ออีแม่ มาหับเอาลูกเอาเต้าแล้วบัดนี้สิเป็นลูกเป็นเต้าอีแม่แล้วเด้ออีแม่นำแยงนำเบิ่ง นำกลุ่มเฮือนกลุ่มเอาลูกเอาเต้าเด้อแม่เด้อ ให้โด่งให้ดังให้นำ นำฮอยอีแม่เฮาเนี่ยล่ะ พาลูกโด่งพาลูกดังเด้อแม่เด้อบัดนี้เด้อ จั่งใด จั่งใด ดีใจบ่ ดีใจบ่ ดีใจแรงอุ้ยอีหล่าน้อยมาหาบ่ อีหล่าน้อยมาหาดีใจแรง รู้แล้วบัดนี้รู้แล้ว
อ้าว รับรู้แล้ว
รู้แล้วบัดนี้รู้แล้วพ่อปู่แม่ปู่รู้แล้วอีแม่บ่ซูนเด้อบัดนี้เด้อบ่ซูนแล้ว อืมบ่ซูนแล้ว ได้ ยินดีดัก ได้บัดนี้
สาธุสาธ
รับรู้แล้วเอา บ่เทียมลูกเทียมหลานดอกแม่บัดนี้ลูกหลานรู้แล้วรับรู้แล้วโอ้ยจะเป็นลูกเป็นเต้า
ุ
อีแม่ฮันนี่บ่ธรรมดาตัว นี่ ดีใจคักบ่ลูกหลานมาหานี่หือ
เป็นยังไง
ดีใจแฮงบ่
ดีใจแห้งดีใจแห้ง
โอ้ยดีใจแฮงเทียมลูกเทียมหลานล่ะบัดนี้
เป็นยังไงเนี่ย อีหลาไปยังไง นี่ละ
อืม
ให้มาย่านเขามาอยู่ตรงนี้เลยเด้อ เอาย่านเอาสื่อเอาเสียงร้องเสียงล่ำให้มาให้กับหลาน นี่ละผู้สิมาร้องมาล่ำให้ก็ได้ แทนสิทธิ์